สวัสดีคนราศีมังกรทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Smiling Love Tarot by Ta ค่ะ ทรงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีคนราศีมังกรทุกคนด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าเดือนมิถุนายนความรักของคุณจะเป็นยังไง มาเริ่มมามอยสายไพ่ tarot กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานคนราศีมังกรกันหน่อย โอ้ เหมือนกับคุณ เพิ่งจบกับความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะจบนานแล้วก็ได้ แต่ว่าคุณมีความรู้สึก เจ็บปวดอยู่ มันมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของเงินหรือปัญหาบางอย่างที่มันคาราคาซังมาตลอด นะคะ ยกตัวอย่างก็คือว่า คุณอาจจะเป็นคนที่รองรับอารมณ์ของคนที่เป็นคู่ของคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าเขาต้องการอะไร มีอารมณ์เหวี่ยงขนาดไหน คุณก็จะรับมือได้ คุณเอาใจเขาเสมอ แต่คุณไม่ค่อยเอาใจตัวเอง หรือว่า ต้อง บางคนอาจจะไม่รู้ว่าต้องจัดการกับความรู้สึกของคุณที่คุณมีต่อตัวเองอย่างไร มันเหมือนกับคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้มาจนเคยชิน เช่น โดนพูดจาไม่ดี หรือ พูดจาแบบ เอาแต่ใจตัวเอง คุณก็ยอมเขาอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าสมมติคุณบอกว่าคุณยังไม่ได้เลิกนะอะไรอย่างเงี้ย คุณพยายามเลิกแล้วก็ได้ แต่ว่ามันไม่สำเร็จ ด้วยการที่คนคนนี้อาจจะรั้งคุณเอาไว้ นะคะ แล้วคุณก็ยัง คุณรักเขา มากเกินกว่าที่คุณจะทำร้ายเขาอะไรแบบเนี้ย ทุกๆลมหายใจคุณมีแต่เขาหรือเปล่า คนราศีมังกรที่มาดูนะ แต่มองเห็นว่า ปัญหานี้มัน มันวนอยู่ในชีวิต ของของคุณค่อนข้างเยอะ กับคนคนนี้นะ มันเหมือนกับมันไม่ขาดจากกันสักทีก็ได้สำหรับบางคนแบบเอ้ยพยายามเลิกแล้วนะ พยายามจบแล้วนะ แต่แบบ มันยังคิดวนอยู่ มันยังมันยังไปไม่ได้ พยายามจะไปแล้วมันก็ไปไม่ได้ แต่ขอดูสิ แล้ว energy ตอนนี้เป็นยังไงอะคะ เพิ่มเติมนะ บางคนอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณแต่งงานกันแล้วอะ หรือคุณคือคู่กันนะ คุณคิดว่าคุณคือคู่กันนะคะ คุณไม่ค่อยเด็ดขาดกับ กับคนนี้เท่าไหร่ เพราะว่าคุณรักเขามาก อันดับแรกคือพลังงานเนี้ยคือจบไปแล้ว อันดับต่อมา จากจบมากแต่จบไม่ได้ ยังใจไม่แข็งพอ ยังใจไม่หนักแน่นพอ พยายามจะใจหินแล้ว แต่ ก้าวข้ามได้ยากเหลือเกิน อย่างที่บอกว่าคุณอยู่กับ แบบนี้มาตลอด คุณอยากจะไป คุณอยากจะอดทน คุณอยากจะไปหาคนใหม่นะ คือบางคนน่ะ แต่ว่ายังยังวนเวียนอยู่กับคนเก่าๆอยู่ หรือกับความสัมพันธ์นี้อยู่ หรือบางคนอาจจะไม่ได้เลิกก็ได้ค่ะ แต่มันมีความคิดบางอย่างที่แบบเออไม่อยากเอาแล้วอะ อะไรแบบเนี้ย อยู่ คราวนี้เรามาดูซิว่าความรักของคุณคนราศีมังกร ในเดือน มิถุนายนจะเป็นอย่างไร แต่จะไม่ ระบุว่าคุณมีคู่ ไม่มีคู่ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่ตาจะดูตามที่พี่ไพ่บอกว่าพี่ไพ่อยากจะสื่อสารอะไร คำว่าพี่ไพ่เท่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล ครูบาอาจารย์ คนที่ปกป้องคุณอยู่นะคะ มาดูสิคะ ถามว่าความสัมพันธ์คุณจะเป็นยังไง คุณก็ต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ คุณจะคิดเยอะมากๆเลยในเดือนมิถุนายนมันจะมีบางเรื่องให้คุณต้องคิดเยอะ จะเอายังไงดี จะไปทางไหน จะตัดสินใจวิ่งไปทางไหนดี จะ เลือกอะไร คุณน่ะเก่ง เรื่องงาน หรือรับผิดชอบชีวิต ที่มันเป็นกายภาพได้ดี แต่คุณอาจจะ ไม่ได้เก่งเรื่องของความรัก หรือว่าการตัดสินใจเรื่องของความรักบางอย่าง ตาขอดูนะ จะขยายไปเรื่อยนะคะ ว่าไพ่อยากจะเล่าอะไร การที่คุณมอบความใจดี ช่วยเหลือให้กับเขาตลอด อยากทำอะไรทำ อยากไปไหนไป นะคะ มันอาจจะเป็นความใจดีที่เขารับจนเคยชินหรือเปล่า คุณทุ่มเทให้กับเขาตลอด คุณมอบสิ่งดีๆให้กับเขาตลอด แต่ว่ามันกลับกลายเป็นคุณเองที่มีความคิดบางอย่าง ที่มันรู้สึกว่าเออมันอาจจะไม่เท่าเทียม เพราะคุณให้เขาตลอด คราวนี้เนี่ย ในเดือนมิถุนายน อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณมีความตั้งใจ ที่ จะออกจากความเจ็บปวดบางอย่าง เกี่ยวกับเรื่องของคนที่คุณรัก เดินออกไปเลย พยายามอะค่ะ พยายามเดินออกไป เดินออกไปได้เหรอ มาดูนะคะ หรือถ้าคุณเดินออกไปไม่ได้ คุณอาจจะอยู่คนเดียว เยอะขึ้น อาจจะเปลี่ยนไปเลย ก็คือแบบจากคนที่ไม่เคยคิดจะอยู่เงียบๆ กลายเป็นคนที่ ทำไปสักแบบ หนึ่งเดือนอะ ถ้าคุณเงียบได้วันละสิบนาที จับเวลาเลยอะ หาเวลาเงียบเนี่ย วันละสิบนาทีหนึ่งเดือนเนี่ย คุณจะ เคยชิน แล้วคุณจะโหยหาความเงียบ มันหมายความว่าปัจจุบันคุณอาจจะไม่ได้ฟังเสียงตัวเองว่าตัวของคุณเองต้องการอะไร ถ้าคุณอยากรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แทนที่อยากแบบจะไปทุ่มเทให้กับคนอื่น คุณก็ต้องมีเวลา ให้กับเขาอะ อยากรู้ว่าเขาต้องการอะไร อยากรู้จักใครสักคน คุณต้องมีเวลาให้เขาก็คือตัวเอง อาจจะเป็นไปได้ว่า ถ้าสมมุติคุณพยายามเดินออกมาจากใครสักคนหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะเดินออกมาไม่ได้ แต่คุณจะได้คำตอบเรื่องอื่น หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าคุณไม่เคยพูดบางสิ่งบางอย่างกับคนที่คุณรักคนคนนี้ที่คุณมาดูไพ่อะ คุณอาจจะมีการตัดสินใจพูดอะไรบางอย่างที่ คุณก็ไม่ไหวแล้วอะ คุณก็ไม่ ไม่ไหวที่จะรับ รับมือกับเรื่องนี้แล้วอะ มัน มัน มันเกินแล้ว มันเกินต้าน มันเกินทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เป็น เป็นไปได้ว่าจะต้องมีการตัดสินใจเอาตัวเองออกจากปัญหาบางอย่าง ที่คุณกำลังจะได้เจอหรือคุณกำลังเจออยู่ตอนนี้เลย แล้วก็เมตตากับตัวเองหรือ ปล่อยให้ตัวเองได้เยียวยาตัวเอง ไม่ต้อง ไม่ต้องให้ใครมาเยียวยาเรา แต่เราจะต้องเป็นคนที่เยียวยาตัวเองอะค่ะ คำว่าเราต้องเยียวยาตัวเองหมายความว่าวันเนี้ย เราติดใจเรื่องอะไรแล้วมันอยู่ในใจเราตลอดเลย แต่เราไม่เคยไปแก้เขาเลยอะ แล้วเราเพิกเฉยต่อเขาอะ ไอ้สิ่งนั้นแหละ ท้ายที่สุดเราจะต้องไปแก้เขา หรือการที่คุณทำเพื่อคนอื่นตลอดเวลา แล้วคุณ ทำมันเป็นประจำ มันคือนิสัยซ้ำๆของคุณที่มีต่อคนอื่น ถ้าเราจะไม่เป็นแบบนั้น มันหมายความว่าเราต้องสร้างนิสัยใหม่ เพื่อลบนิสัยเดิม หรือเพื่อให้นิสัยเดิมมันน้อยลง มันจึงจะเป็นวัฏจักรของนิสัยใหม่ เช่น ทำเพื่อเขาตลอด อาจจะห่าง เช่น ทำเพื่อเขาบางอย่างทุกวันเนี่ย ห่าง เฮ้ย อาทิตย์หนึ่งสมมติทำทุกวันเลยเจ็ดวัน อาจจะเหลือจากสี่วัน เออ สี่วัน ห้าวันก็ได้ ห้าวัน สามวัน สองวัน อะไรแบบนี้ค่ะ ให้มันน้อยลงอ่ะ ถ้าเมื่อไหร่คุณโฟกัสตรงไหน สิ่งนั้นมันจะขยาย มันคือนิสัยของคุณ เหมือนเวลาคุณขับรถอ่ะ ไปที่ทำงาน บางทีคุณไปถึงที่ทำงานละ คุณยังไม่รู้เลยว่าฉันมาทางไหนว่าวันนี้ เพราะว่าคุณกำลังคิดเรื่อง อื่นอยู่ในสมองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่า คุณอาจจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่ อาจจะต้องเริ่มสู้กับใจตัวเองบางอย่าง นะคะ ในเดือน มิถุนายน คราวนี้ขอดูอีกหน่อย เขาอยากบอกว่าอะไรอีก คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้มีคุณเป็นคนเดียวอ่ะ ก็ได้ สำหรับบางคนเขามีคุณเป็นตัวเลือก หรือกลับกันก็คือ คุณจะต้องเลือกก็ได้ แต่ตารู้สึกเปอร์เซ็นต์ของการที่ เอ่อ เขาเลือกอะมีเยอะกว่า ก็เอาไปปรับพลิกแพลงใช้กับคนแต่ละคน เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน คุณจะมีความคิดบางอย่างที่จะเดินออกมาจริงๆ จะต้องตัดสินใจเลือก เคยสังเกตไหมว่าทำไมเวลาที่แบบมีคนนอกใจเราอะ ทำไมเราต้อง เราต้องให้มันเลือกด้วยอะ มันเลือกที่จะนอกใจเรา เราก็เลือกที่จะไม่เอามันก็ได้ อะไรแบบนี้ค่ะ แต่เพราะด้วยความรักไง อืม คุณจะเลือกทุ่มเทให้กับบางสิ่งบางอย่างที่คุณควรจะทุ่มเทนะ คุณเก่ง คุณฉลาด แล้วตาบอกเลยว่าคุณมีคนที่ใช่ อยู่แล้ว ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic มันมีอยู่สองแบบ แบบแรก ถ้าคุณเปลี่ยนแล้วอะ พลังงานในตัวคุณเปลี่ยนอะ หมายความว่า เออ คุณรักตัวเองเป็นละ คุณไม่ได้ไปทุ่มเทให้กับเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ คุณกลับมาที่ตัวเอง อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่อะ คนนั้นอะจะวิ่งไล่ล่าคุณ แต่ถ้าคุณทำให้เขาไม่ลืมหูลืมตา เขาก็จะชิน แล้วเขาก็จะไม่ได้เรียนรู้อะไร มันหมายความว่าถ้าคนเราพลังงานไม่เหมือนกัน อีกคนให้เกินไป อีกคนรับไม่เคยให้อะไรเลย ยังไงก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าเขาเรียกว่าศีลไม่เสมอ ถ้าสมมุติคุณออกจากศีลไม่เสมอได้ คุณจะไปเจอคนใหม่ที่มันเป็นคนที่เหมาะสมกับคุณ แล้วเป็นคู่ของคุณ แต่คุณต้อง move on จากคนเก่าให้ได้ก่อน แต่ถ้าคุณบอกว่า เออ มันไปไม่ได้ มันเปลี่ยนไม่ได้เนี่ย แล้วคุณต้องอยู่กับเขาเนี่ย มันหมายความว่า ถ้าคุณจะต้องการอยู่กับแบบนี้ต่อไป ทนได้เพื่ออะไรบางอย่าง มันหมายความว่า คุณจะต้องทำแบบไหนที่คุณจะไม่เจ็บให้มากที่สุด อืม มันมีทางเลือกเท่านั้นนะคะทุกคน คุณมีคนที่ใช่อยู่ แต่คุณ คือก่อนที่คุณจะเจอคนที่มันดี ที่มันใช่ ที่มันแบบ มัน มัน มันว้าวอ่ะ มันแบบ เออ มันทำไมถึงไม่เจออะไรเงี้ย มันเป็นเพราะว่าพลังงานในตัวเราอ่ะ มันยังไม่ถึง และมันเป็นเพราะเราอ่ะ ไม่เห็นว่าเรามีทริกเกอร์อะไร แล้วเรายังแก้ไม่ได้ กำลังจะบอกว่า ถ้าคุณเห็นว่าตัวเองมีปมอะไร ยกตัวอย่าง ฉันเป็นคนโหยหาความรัก เราต้องการแบบอยู่คนเดียวไม่ได้เลยนะ ต้องไปให้คนอื่นมาเติมเต็มเงี้ย นั่นแปลว่าเรารู้แล้วว่าเราเป็นอะไร วิธีการแก้มีหลายแบบ แต่อยู่ที่ว่าเราจะแก้ไหม หรือเราต้องให้คนอื่นมาเติมเรา พอคนอื่นมาเติมเราอะค่ะ คำถามก็คือว่ามันยั่งยืนไหม ไม่ สุดท้ายอะคุณก็จะได้เรียนรู้ว่า ไอ้คนอื่นที่มันมาเติมคุณมันมาเติมได้แป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวมันก็มาตอกย้ำคุณบางอย่าง ให้คุณโทษตัวเอง ให้คุณไม่รักตัวเอง เพราะเราไม่รักตัวเอง หรือเราไม่ได้ไปแก้ตรงนี้ หรือไม่ไปเติมตรงนี้ เพราะเราเติมตัวเองไม่เต็ม คนที่มามันก็ไม่เต็มเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ย ใครที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์บางอย่าง แปลว่าคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันมีความหวัง มากขึ้น ตาเป็นกำลังใจให้แล้วก็คุณคือ Strength แล้วก็ The Magician ที่ถ้าคุณจะทำอะไรอะคุณทำได้ แต่ว่าด้วยความเคยชินของเราอะ นิสัยของเราอะค่ะ มันอยู่ตรงนั้นมาแล้ว คุณอาจจะเสพติดความเจ็บปวดก็ได้ แต่จริงๆคุณก้าวออกมาจากตรงนั้นได้นะ ตาจะบอกแบบนั้นน่ะนะคะ คราวนี้ไพ่ อยากแนะนำคุณว่าอะไรคะ ยานโลกไปเลย สามใบ เห็นไหม คุณมี คู่ของคุณดวงสมพงษ์อะ หมายเลขยี่สิบแปด คุณมีคนที่ใช่ เนี่ย หกสิบเอ็ด คือแบบต้องตัดเส้นด้ายเวรกรรมนี้ก่อน ตัดเวรตัดกรรมจากเขา หรือคนที่มัน เนี่ย toxic แล้วก็เนี่ยคุณจะเจอสิ่งที่ดีๆ หมายเลขสองทำมาค้าขึ้น ในเรื่องของความรักมันหมายความว่า ก่อนที่คุณจะเจอกับสิ่งที่มันดีอย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องเจอกับอะไรที่แบบอย่างเงี้ยก่อน เพื่อให้คุณมองเห็นกรรม มองเห็นว่าคุณต้องเปลี่ยนอย่างไร เพื่อให้คุณได้เห็นว่าตัวเองไม่ชอบอะไร ชอบอะไร จะต้องเลือกอะไรเพื่อตัวเอง คุณไม่ได้เห็นแก่ตัวเวลาคุณเลือกตัวเองอะ แต่มันแปลว่าคุณรักตัวเอง เนี่ย เนี่ย คนนี้คือเหมาะสมและคู่ควรกับคุณนะคะ เอาละค่ะ นี่คือเรื่องราวของคน ความรักของคนใน อ่า มังกร ราศีมังกรในเดือนมิถุนายนนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Love Tarot by Ta ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ